โอ้ยเงินไหลเป็นน้ำเลยนะ <laughs> อันนี้เอาแล้วครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับคลิปนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาถลุงเงินหนึ่งร้อยสี่สิบล้านโกกันนะครับก็เงินมันเหลือเนาะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเราจะเอาไปอัพเมาส์หรือสัตว์ขี่นั่นเองนะคะว่าจากเลเวลสามสิบสี่ถึงสามสิบห้าจะใช้เงินเท่าไหร่นะฮะจะหมดเลยไหมจะเหลือหรือเปล่านะครับเรามาลุยกันเลยดีกว่านะไม่รอช้า <laughs> กดฝึกธรรมดาครับ รัวๆๆๆๆๆๆไปนะฮะ เอาละครับเราก็มาอยู่กับช่วงสิบล้านกว่าๆสุดท้ายนะฮะกับ อี พี อีกประมาณ แปดหมื่น นะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่านะกับเงินเหลือสิบล้านเองขนาดมีแสนกว่าๆนะบางกีฬาก็ยังยังไงอะก้ำกึ่งที่จะอัพอยู่เลยนะครับเพราะว่าคีน้อยหรือคูณสองน้อยหรือคูณสิบน้อยประมาณนั้นนะครับอันนี้เราต้องรอลุ้นกันไปนะว่าสิบล้านเนี่ยมันจะเหลืออีกน้อยแค่ไหนนะ <laughs> หนึ่งร้อยสี่สิบล้านมันยังไม่อัพอีกเหรอขนาดมีของเดิมอีกแสนหน่อยๆแล้วนะน่ะยังยาวเหลือแปดล้านแล้วนะครับตอนนี้ปั๊บเจ็ดล้านเจ็ดล้านหน่อยๆแล้วนะครับกับค่าอัพอีกประมาณห้าหมื่นกว่านะฮะหกล้านแล้วล้านหกล้านหกล้านห้าล้านกับค่าอัพอีกสี่หมื่นโหมันจะได้ไหมน่ะสี่หมื่นกว่าด้วยนะฮะโอ้ยเงินไหลเป็นน้ำเลยนะตอนนี้ หมดแล้วมั้งอืมกำกึ่งกำกึ่งนิดนึงโอ้โหไม่กำกึ่งแล้วฮะน่าจะขาดนะครับดูทรงแล้วอย่างนี้นะฮะใกล้อัพแล้วไออัพแล้วแต่ตังก็หมดแล้วนะฮะห้าสี่สามสองหนึ่งเออทองคุณไม่พอนะครับขาดค่าอัพอีกประมาณสามหมื่นกว่าสองหมื่นเก้าเนาะสองหมื่นแปดก็จะอัพแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเงินในธนาคารนี่เรียกธนาคารเลยนะเข้าไปที่กิลนะครับ แล้วก็เช่าโปเกมอนนะครับอ่ามันถึงเวลาแล้วมั้งที่เราต้องใช้นะฮะเอานกผีออกมาก่อนเนาะดีกว่านะครับ โอเค ถ้าถามว่าทำไมสิบช่องนะครับก็ขอบอกก่อนเลยนะฮะว่าเอ้ยไม่ใช่ถ้าถามว่าทำไมสามช่องนะครับที่ฝากได้อย่างนี้เพราะเป็นที่ วี ไอ พี นั่นเองนะครับถ้า วี ไอ พี สูงก็จะมีนะครับแบบนี้กดตังมาแล้วมาต่อดีกว่า <laughs> แหมให้ลุ้นซะเยอะแยะนะฮะอีก สองหมื่น กว่านะครับ อี พี เราก็ต้องกดไปเพื่อให้มันอัพนะครับเพื่อจะขี่เมาส์เลเวลสามสิบห้าแล้วนะฮะจากที่อัพมาสักพักใหญ่ๆเลยผมว่าต้องกอเอาเรื่องนะครับอีกมือน้อยๆนะครับเดี๋ยวเตรียมกดปลดล็อก auto นะฮะหรือกดอยู่ดีกว่านะครับน่าจะชัวร์กว่านะเดี๋ยวตังค์หมดนะฮะโอเค แปดพัน หกพัน ห้าพัน สี่พัน มันต้องมาแล้วล่ะมันจะฟิชฟิงเดี๋ยวขอกดเองดีกว่านะครับอ่าหยุดก่อนนะฮะติ๊ก auto ออกปั๊บปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ขี่เมาส์เลเวลสามสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยกับเงิน ตกตกร้อยห้าสิบล้านนะครับกับมี อี เอ็กซ์ พี อยู่แล้วนะประมาณแสนหน่อยๆนะครับ ลือหลาเลยลือหลาเลย ก็เพิ่ม status เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะสำหรับเมาส์เลเวลสามสิบห้านะฮะขอเปลี่ยนเป็นเซตนี้นะครับ โอเค ลุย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  นะครับ อ้าวค้างโอเคมาแล้วนะฮะ เข้าไปนะฮะคนนี้เลยต้องสู้เสร็จก่อนใช่ป่ะถึงจะเห็นเราจะฆ่าเขาก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูว่า พลังจะเยอะขึ้น มากแค่ไหนนะสำหรับเมาส์แต่ตอนแรกไม่ได้ให้ดูใช่ป่ะ <laughs> เมาส์เลเวลสามสิบห้าแล้ว ปับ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  โม่งเข้าไป อ่า เหมือนจะเพิ่มค่า speed ค่อนข้างเยอะนะ หนึ่งเลเวลเพิ่มประมาณยี่สิบสองใช่ป่ะนะครับเอ้าลืมดู <laughs> ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งนะฮะอ่ะคนเดิมนี่แหละครับ <laughs> เป็นความเคยชินนะฮะพอกดค่าเสร็จแล้วก็กดออกเลยนะครับก็เดี๋ยวเรา ค่าเสร็จแล้วเรามาลองดูนะฮะว่า status จะอยู่ที่เท่าไหร่นะที่บวกมานะครับในลาน พี พี นะครับ โอเค เออเรียบร้อยน่าจะเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย นะก็ถ้าเลเวลสามสิบสี่จะอยู่ประมาณ สองแสนห้าพัน นะครับน่าจะประมาณขึ้นประมาณประมาณอีกแก สองหมื่น นะฮะ สองหมื่น หน่อยๆนะครับโอเคเอาเรื่องนะกับเมาส์เลเวลสามสิบห้าและเงินอีกหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน จะเยอะไปไหนนะครับ ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับการอัพเมาส์เลเวลสามสิบห้าแล้วนะฮะบวก status รวมเท่านี้นะครับ เยอะมากๆอ่า สุดยอดนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วครับ See you again นะครับ